ว้าว ทุกคน อันนี้คือเจอนะคะ ดอกนี้คือยังตุมๆ อยู่เลยนะคะ นี่ สวยๆ อยู่เลย อวบมาก ตุมๆ อยู่เลยนะคะ อุ๊ย ปิ่นจะหักเอาเท่านี้เลยนะคะ นี่ มันไม่ได้มีแค่ดอกเดียวนะคะ ดอกเนี้ยบานแล้ว แล้วก็มีเห็ดหอมอยู่ด้านบนอีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ ขาวๆ เลย แต่ปิ่นจะเอาดอกนี้ก่อนนะคะ นี่ อันนี้เห็ดไข่ห่านนะคะ แต่ว่าเขาบานแล้ว เขาบานแล้ว แต่ปิ่นก็ยังจะเอาอยู่นะคะ อย่างนี้เอาไปแกงอร่อยมาก นี่ วันนี้ยังได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ <laughs> นี่ ปิ่นเก็บแล้วปิ่นก็จะเอาก้นเขาเหลืออย่างนี้นะคะ ก็คือไม่เอาเขาไปด้วยเนาะ นี่จะบอกว่าเห็ดหอมดอกนี้ใหญ่มาก เมื่อกี้ปิ่นแบบเดินมาแล้วต้องตามากค่ะทุกคน คือขาวๆ อย่างนี้เลยนี่ อุ้ย นี่ทุกคน ดอกใหญ่มาก สวยๆ เลยนะคะ นี่ วันนี้จะได้เห็ดหอมนะคะ จะเยอะกว่า เห็ดไข่ห่านไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเนาะ ว่าจะได้เยอะไหม นี่ได้เท่านี้แล้วนะคะ และแล้วปิ่นก็เจออีกแล้วนะคะ ดอกนี้ยังตุมๆ อยู่เลยค่ะ ยังไม่บานนะคะ นี่สวยอยู่นะ นี่ตุมๆ เลยค่ะ สวยๆ เลย แล้วก็ปิ่นก็เจอฝั่งนู้นนะคะ แต่ฝั่งนู้นเขาบานแล้วนะ ดอกนี้เขาบานแล้วค่ะ แต่ปิ่นก็ยังจะเอานะ เอาไปแกงอร่อยมากทุกคน นี่ วันนี้นะก็คิดว่าจะไม่เจอแล้ว ก็คือยังเจอเรื่อยๆ อยู่นะคะ นี่ดอกนี้ ดอกเนี้ยบานแล้ว นี่ยังสวยอยู่เลยนะคะ แม่ปิ่นก็จะเอามาใส่ตะกร้าอย่างนี้นะ นี่ได้พอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะเดินต่อไปนะคะ นี่เป็นป่าอย่างนี้เลยนะ แต่ก็คือยังได้เรื่อยๆ นะคะ อุ้ย ข้างหน้านู้น เสียงหายใจนะคะทุกคน จะบอกว่าเราอยู่กลางป่าอย่างนี้คือเดินขึ้นดอยแล้วก็ลงดอยเนาะ มันก็จะเหนื่อยมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปิ่นไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะคะ คือลืมเอาน้ำมา คือไม่ได้แบกกระเป๋ามา นึกว่าจะมาแค่แป๊บเดียวแล้วกลับนะ นี่ดอกนี้ก็คือบานแล้วเหมือนกันค่ะ ก็จะเหนื่อยหอบมาก ดอกนี้คือบานแล้วนะ โอ้ย เขาเน่าแล้วหรือเปล่า โดนอะไรกินไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ปิ่นยังจะเอาไปอยู่นะคะ ไปกันต่อค่ะ ว่าจะเจออีกไหมนะ เนี่ยมันเป็นป่าอย่างนี้เลยนะคะ จะบอกว่าชันมาก ไม่ใช่ว่ามันไม่ชันทุกคน ฝั่งนี้ก็ขึ้นดอย ขึ้นอย่างนี้เลย แล้วเวลามาหาเห็ดเราต้องสายตาแบบดีๆด้วยนะคะ ต้องกวาดสายตาไปทั่วๆนะคะ นี่ เดี๋ยวไปหากันต่อว่าเจออีกไหมนะคะ เดินไปกับปิ่นต่อเลยนะคะ จะบอกว่าที่สุดเลยอะ ร้อนมากแล้วก็หิวน้ำ ประเด็นคือวันนี้ไม่ได้พกน้ำมาด้วย แล้วก็เดินมาไกลซะด้วยค่ะ เดินมาไกลจากรถมาก ทุกคน นู่น ขาวๆข้างบนนู่น ต้องเป็นเห็ดแน่เลย จะบอกว่าเดินขึ้นดอยเหนื่อยมาก ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงหายใจที่แรงๆนะคะ นี่ทุกคน ดอกเขาสวยมาก ปิ่นจะบอกว่าดอกเขาใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ดอกเขาสวยมาก ไม่ใช่มีเท่านี้ เวลาเราเจอนะคะ เขาก็จะขาวๆอยู่นี่ ถ้าเป็นดอกนี้น่าจะเน่าแล้วนะคะ ถ้าเป็นดอกนี้ปิ่นจะไม่เอาแล้วเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นเห็ดหอมนะ เวลาเขาขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นแบบที่แบบใกล้ๆกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะเก็บดอกนี้เนาะ นี่ เขาใหญ่มาก ดอกเขาใหญ่มากเลยอะ โอ้โห แข็งมาก ใหญ่กว่ามือปิ่นอะทุกคนดู ว้าว ใหญ่มาก โอ้โห มดอะไรเต็มเลยนะคะ นี่ ดอกใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเอาดอกนี้แล้ว ดอกนี้ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวปิ่นยังจะเอาดอกนี้ นี่ปิ่นจะค่อยๆวางใส่ตะกร้าอย่างนี้นะคะ นี่ดอกนี้อีกดอกหนึ่ง เนี่ย คือเวลาอยู่ไกลๆนะคะ เราสามารถมองเห็นได้เลย เพราะดอกเขาใหญ่แล้วก็ขาวมากเลยนะคะ นี่ โอ้ สุดยอด ตรงเนี้ยปิ่นมาเจอดงเขาพอดีนะคะ นี่ เยอะมาก ปิ่นต้องเรียงดีๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะอะไรนะ เดี๋ยวเขาจะทับกันเนาะ จะแบนหมดนะคะ ปิ่นต้องเรียงดีๆนะคะ นี่เห็ดหอม คือเยอะมาก แล้วดอกนี้น่าจะเน่าแล้วนะคะ ถ้าเน่าแล้วปิ่นก็จะไม่เอาเนาะ ปิ่นจะเอาแต่อันที่สวยๆแล้วก็ดีๆอยู่นะคะ นี่ อันนี้น่าจะเน่าแล้วก็ขอไม่เอาแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อ อีกยาวไกลอยู่นะคะ <laughs> วันนี้ ปิ่นเดินมาแล้วปิ่นก็มาเจอเห็ดโคนนะคะ อันนี้น่าจะเน่าแล้วหรือเปล่า เห็ดโคนป่าเนี่ยมันก็มีนะคะทุกคน เวลาเข้าป่าเนี่ยมันก็จะมีเห็ดโคนอย่างนี้อยู่นะ แล้วก็ในป่าเนี่ยก็คือแบบเห็ดโคนเขาดอกใหญ่มาก แถวเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ เนี่ยยังมีเห็ดอะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะนะคะ อันเนี้ยทานไม่ได้ สีส้มๆเนี่ยเยอะมากเลยค่ะทุกคน เต็มป่าเลยนะ ก็คือนู่นปิ่นเจอนะคะ ขาวๆอยู่นู่นนะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ปิ่นต้องเดินไปดูนะคะ คือใช้สายตานะคะ <laughs> ใช้สายตากวาดดูไปดูมานะคะทุกคน ไม่ได้ใช้อะไรนะคะทุกวันนี้ใช้สายตาอย่างเดียวนะคะ นี่เดินอย่างนี้นะคะ เราต้องมองด้วยว่าตรงไหนเขามีนะคะ นี่ปิ่นเห็นขาวๆอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวไปเอากันนะคะ น่าจะเป็นเห็ดหอมนะ ถ้าเป็นขาวๆแล้วอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยส่วนมากนะคะ จะเป็นเห็ดหอมหมดเลยทุกคน นี่ ถึงแล้วนี่ไง นี่ดอกเขาสวยๆเลยสองดอกกันนะ นี่ของเขาจะเป็นเห็ดหอมอย่างนี้นะคะ ดอกเขากำลังสวยๆเลยอะ ไม่เน่าเลยนะคะ ไม่มีแมลงมาเจาะเนาะ อย่างเนี้ย นี่เขาออกซ้อนกันเลยนะ สามสี่ดอกอย่างนี้เลย เวลาเจออย่างเนี้ยก็คือแบบโอ้โหฟินนะคะ เก็บฟินมาก ไปกันต่อค่ะ คือเจอเรื่อยๆไง ยังไม่อยากลงดอยเลยนะคะ ยังเจอเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ ไปกันต่อเนาะ ไปหากันต่อนะคะ เดี๋ยวลองกวาดสายตาดูไปอีกนะคะ ว่าที่ไหนมันมีอีกเนาะ ไปกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศในการหาเห็ดก็ประมาณนี้นะคะ ในป่านะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย เห็นข้างล่างขาวๆแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนจะใช่นะ ใช่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ นั่นน่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะพาไปดูเนาะ ดอกใหญ่มาก เห็ดไข่ห่านหรือเปล่า แต่ดอกเขาบานมากแล้วนะคะ โอ้ย เป็นเห็ดไข่ห่านค่ะทุกคน ดอกเขาใหญ่มาก บานมากเลยอะ ไม่รู้ว่าเน่าหรือยังนะคะ ดอกใหญ่มากเลยอะ ยังไม่เน่านะ อย่างนี้เอาไปให้แม่แกงให้นะคะ อร่อยมาก เอากลับบ้านด้วยนะคะ เอาไปให้แม่แกงให้เนาะ <coughs> เฮ้ย เขาหั่นแล้ว ได้เห็ดหอมเยอะกว่า เห็ดไข่ห่านวันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> อันนี้คือเดินลงมาหาข้างล่างนี่นะคะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ น่าจะพอแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ พอให้แม่ทำกับข้าวแล้วเนาะ นี่บรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ฝั่งเมื่อกี้นู่นจะเยอะกว่าเนาะ